วิน
ครับ
เดือนหน้าวันเกิดไบรท์
อืม
ครับ
วินเตรียมกดสินค้าแนวไหนใส่ตะกร้าให้ไบรท์เขาบ้างจ๊ะ
ตอนนี้คือเขากำลังแต่งบ้านอยู่ครับ
ชอบ อืมอืม
แต่งบ้าน
ถ้าเกิดว่าจะซื้ออะไรให้ก็คงจะเป็นของที่เอาไปใช้งานได้จริง
อืมอืม
ครับเอาไปใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาไปเลย
ดี อยากได้โปรเจคเตอร์ใหญ่ๆ
โปรเจคเตอร์เลยเหรอ
โปรเจคเตอร์
ฉันชอบที่เธอก็ขอเขาเลย
เอาเครื่อง
ชอบที่ถ้าเกิ
<laughs> เอาอะไร
ดไทยไม่ได้ก็ขอเลยจ้ะ
ชุดเครื่องเสียง
ชุดเครื่องเสียง
ยังห้อง
เอาระดับนั้นเลยเหรอ
ดูหนังยังไม่มีเครื่องเสียง
ไม่เป็นไรผมเกิดหลังเขาเดี๋ยวผมให้ไปก่อนเลยว่า
ให้ไปก่อน
ให้ไปก่อน
แล้วถึงตาฉันเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดู
เราบินมาเก็บ
การทำงานในช่วงนี้นอกจากมาตรการต่างๆต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างความรู้สึกการได้กลับมาทำงานอีกครั้งปรับตัวแบบ New Normal อย่างไร อ่ะไบรท์ก่อน
เตรียมตัวอะไรเพิ่มบ้างเหรอครับ
ใช่
ผมว่าน่า
ปรับตัวอะไรบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
ก็คงเหมือนต้องปรับเวลาอีกรอบครับเหมือนช่วงก่อนเราได้แบบมีเวลาพักเยอะขึ้นเพราะว่าแบบด้วยงานบางทีมันก็ยังทำไม่ได้พักไปนู่นนี่นั่นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
จ้ะ ครับ
จริงๆเราก็มีเวลาพักเยอะเหมือนกันนี่แต่พอกลับมาเป็นช่วงแบบปกติขึ้นแล้วเงี้ยก็โอ้โห
จ้ะ
ไม่ได้งานก็ไม่ได้น้อยนี่หว่า <laughs> ก็ต้องแบบเตรียมตัวคือเตรียมร่างกายให้พร้อมเตรียม
ครับ
พวกงานทุกวันให้พร้อมมากขึ้นจากช่วงก่อนครับ
หยอดน้ำมันหน่อยนึง
อะไรอย่างนั้น
พอเครื่องมันอาจจะฝืดตอนเรา
เยอะๆเลย
ได้พักไปหน่อยนึง
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องวินล่ะครับเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับก็เหมือนกันเนี่ยแหละครับแต่ว่านอกจากจะเตรียมร่างกายเตรียมตัวเองก็ยังเตรียมจมูกมาให้พร้อมด้วยเพราะว่าโดน
จ้ะ
swab ทุกวันเลย <laughs> ครับ
เตรียมรูจมูกของเรา
เตรียมรูจมูกให้โล่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะสวอปทุกงาน
ทุกงาน
ถูกครับ
ทุกวันเลยนะเนี่ย
ครับผมช่วงนี้
ทุกวัน
ใช่
ใช่ไหม
จริงครับใช่
ใช่ swab ทุกวันเลยใช่
ทุกวันเนาะ
ทำงานก็ต้อง
ครับ
เพราะว่าเราก็เพื่อความปลอดภัยก็
สวอป ใช่ครับ
ATK กันก่อนจะได้
ใช่ครับ
ใช่
ปลอดภัยกันนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ซีรีส์ F4 ถ่ายทำเสร็จหรือยังจ๊ะจะได้ชมกันเมื่อไหร่ได้เห็นกระแสที่แฟนๆพูดถึงกันบ้างแล้วหรือยัง
อืม สัตว์จริงเลยนะครับยังถ่ายทำกันอยู่ครับ
ยังถ่ายทำกันอยู่
ยังถ่ายทำกันอยู่ครับแล้วก็ feedback
ก็
เห็นบ้าง
เห็นแฟนๆมีรอติดตามอยู่รอ
อ่าใช่
ครับ
ดูอยากดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ครับ
ครับผม
แล้วก็จะมี feedback เห็นในช่วงที่แบบพอมีนิตยสารที่ว่าเราไปถ่ายกัน
จ้ะ
อืม
ที่ออกมาเป็นแพ็ค4คนก็จะมีแบบ feedback เข้ามาบ้างเงี้ยก็มีเห็นบ้างครับ
ครับ ก็ตาม
ครับ
ทวิตเตอร์เขา
ใช่ฮะ
ใช
ก็มีการแบบว่า
่
ใช่ครับ
ติดเทรนด์ติดอะไรกันอยู่น
ใช่
ใช่
ะ
ครับ
แต่ว่าจะได้ชมเมื่อไหร่คิดว่าไม่นานเกินรอครับ
ไม่นานเกินรอ
ครับ
แอบบอกได้ไหมถ่ายไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่
เกินครึ่งแล้วครับเกินครึ่งเกิน
เกินครึ่งแล้วเนาะ
เกินครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้วครับ
โหอยากดูว่า
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับอยากดูเหมือนกันครับ
จริงๆอยากดูมาก
<laughs> อยากดูเหมือนกันครับ
<laughs> อยากดูตัวเองเหมือนกัน
ทันกันไหมตอนเวอร์ชันแรกทันไหมถามตรงๆ
ทันนะ
ผมไม่ทัน
จริงเหรอ
ผมทัน
ผมไม่ได้ดูครับ
ทันตอน ไต้หวันเวอร์ชันไต้หวันทันอยู่
อืม
แสดงว่าเด็กมากแล้วตอนนั้นอะ
เด็กมากก็คือพอดีที่บ้านตอนนั้นเหมือนพอมัน fever ทั้งเมืองบ้านเราก็ติด
ใช่
fever ดีกับเขาไปด้วยก็เลยแบบ
เราก็ค่อนข้างจำความรู้สึกได้เนาะเพราะตอนนั้นดังมากเวอร์ชันไต้หวันเนาะ
ใช่จำได้อยู่ครับ จริงครับ
อืมอืมอืม
ทุกคนร้องเพลงตามกันได้นะตอนนั้นอ่ะ
ครับ
พี่ๆจ๋าก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะครับ
ครับ
จะมีการจัดกิจกรรมทางออนไลน์กับแฟนคลับอีกไหมการได้เจอแฟนคลับทางออนไลน์เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอแฟนคลับนาน
อืม
มีการเช็คกระแสบ้างหรือเปล่า แฟนๆ มีการเรียกร้องอย่างไรบ้างจ๊ะ
รู้สึกเหมือนเป็นองค์กรอะไรสักอย่าง
ครับ <laughs> คำถาม
<laughs>
<laughs> เป็นจาก
จริงจัง เออครับก็จริงๆเราก็ช่วงนี้งานก็เริ่มกลับมาได้ทำกันมากขึ้นครับก็จะมีโอกาสได้เจอแฟนๆผ่านออนไลน์มากขึ้นแล้วครับ
จ้ะ จ้ะ ครับ
ครับ
ตอนนี้ครับแล้วก็จริงๆเราก็ยังอยากเจอแฟนๆตัวเป็นๆอยู่เหมือนกัน
จริง
จ้ะ
ครับก็เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นก็เดี๋ยวน่าจะ
ครับ
อืม
ได้กลับมาเจอกันครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็มีช่วงหลังๆที่เริ่มจะมีอีเวนต์เล็กๆยังพอจัดได้แล้วที่ได้เจอแฟนๆตัวเป็นๆบ้างแต่ว่าก็
อ่า
อา
ครับ
ยังแบบยังไม่ได้แบบมีอีเวนต์ที่แบบโอ้โห
ครับ
เจอแฟนๆ
เจอหลายๆคนได้
อื
เยอะๆพร้อมๆ
ครับอืม
ม
กันอะไรเงี้ยก็รอคอยอยู่ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น virtual event แบบเนี้ยเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
ที่เจอทางซูมทาง
ใช่
ๆใช่
ไลฟ์
อะไร
ผ่าน
ทางอะไร
อย่าง
ไลฟ์
ไป
นั้น
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ครับ
เราได้มีเข้าไปพูดคุยแบบใน Twitter ในช่องทางอื่นๆกับแฟนๆบ้างไหมจ๊ะ
โอ้
ผมก็มีเข้าไปกดไลค์ใน Twitter
อ่
อืมมี
บ้างมี
า
บ้าง
ตอบ
อืม
มีบ้าง
แฟนๆบ้างอะไรอย่าง
ครับ
ครับ
งี้ครับผมใช่
ไบร์ทล่ะ
มีบ้างครับมีบ้างครับ
อืม
มีบ้างเนาะก็ไม่ได้ถือว่าหายไปสักทีเดียว
เช่นกันครับผม ครับ
ครับ
ก็ยังมีโซเชียลมันก็ทำให้เราใกล้กันมาก
ใช่
ครับ
ขึ้น
ครับ
ผม
นะครับความรู้สึกที่ได้ขึ้นปกนิตยสารต่างประเทศแล้วก็การทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
มีหลายเล่มเหมือนกันครับ
หลายเรื่องเหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่ใช่
หลายเรื่องเหมือนกันเนาะพี่องเห็นเขาแชร์กันหลายเรื่องเหมือนกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็พวกแฟชั่นเซ็ตต่างๆพวกแบบ
อืม
high brand แบรนด์เนมต่างๆก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ มี
ใช่ครับ
ที่ไปร่วมงาน
เรื่อยๆครับ
อืม
อะไรนะ
เรื่อยๆครับมีเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
<laughs> มีเรื่อยๆจริงๆก็หลังๆทำแล้วเริ่ม เหมือนว่าเขาเรียกว่าไงอะ เริ่มคุ้นเคยขึ้นนะครับ
คุ้น
อา
ใช่ช่วงแรกจะ
เคย
เคย
มีเกรงๆบ้างแต่ตอนหลังมันก็
ช่วง
ใช
แบบเริ่ม
แรกเราอาจจะไม่ค่อยได้
่
ใช่ใช่ใช่ครับก็
ทำใช่ไหม
อืมอืม
แบบเหมือนเข้าใจมากขึ้นว่าแบบต้องลูกค้าต้องการอะไร
ครับ เออ
แบรนด์นี้หรือว่าแบบ
ครับ
ช่างภาพคนนี้อยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยก็เริ่มเข้าใจ
อืม
อืม
มากขึ้นครับ
ครับวินล่ะครับ
ครับ ของผมก็รู้สึกสนุกนะครับเพราะว่าจริงๆการถ่ายแต่ละแฟชั่นเซตเนี่ยครับเขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนลุคผมพยายามจะได้ให้ผมเป็นในลุ
เออ ครับ อืม หลากหลายมากขึ้นอืม
ครูปแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกสนุกกับตรงนั้นไปด้วยครับผม
อืม
อย่างเล่มที่ผ่านมาก็มีแบบให้วินสักบ้างเปลี่ยนลุคตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกสนุกดีครับ
อืม ใช่ ดูเท่ๆแมนๆดิบๆหน่อยอย่างงี้เนาะ
ใช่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 ครับ
ชอบไหมจริงๆเราชอบไหม
<laughs> ชอบนะชอบนะสนุกสนุกชอบว่าจะไปสักทั้งแขนเลยครับเออล้อเล่น
สักๆชอบไหม ชอบเนาะ ไม่เอาอยากใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนพี่อยากเห็น
<laughs> อ๋อโอเค
ผิวขาวๆชัวร์ๆแบบนี้ก่อน
อ๋อ โอเคครับ
หลังโควิดถ้าเปิดประเทศแล้วอยากไปประเทศไหนเป็นประเทศแรกจ๊ะ
อันนี้ตอบ
ไบรท์ก่อน
หลายครั้งมากเลยแต่ยังยืนยันประเทศเดิมครับอยากไปญี่ปุ่นครับ
จ้ะ เนาะ
อยากไปญี่ปุ่นมากเป็นประเทศที่แบบ
อืม
อืม
ส่วนตัวก็อยากไปเที่ยวด้วยอยู่แล้วชอบเมืองชอบผู้คนแล้วก็ยิ่งรู้ว่ามีแฟนๆ
ครับ อืม
อืม
ชาวญี่ปุ่นแบบชื่นชอบเราเราก็อยากไปเจอเขาครับ
อ่า หูยจะไปไหวไหมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวลองดู
เขาจะต้องมาดักรอแน่เลยอ่ะถ้าไปจริงๆอ่ะไบร์ทอ่ะนี่พูดตรง
<laughs> ยังไม่ได้ตั้งแต่ซีรีส์
อืม
on มาก็ยังไม่ได้ออกไปนอกประเทศเลยครับยังไม่ทราบเหมือนกันว่าแบบจะประมาณไหน
ใช่ยังไม่ได้ไปไหนเลย
แต่ญี่ปุ่นไปกี่ทีก็ไม่เบื่อเนาะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อเลยครับ
จริงครับจริง
เนาะอากาศอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
ใช่ถ่าย
น่าไป
อาหาร
รูปสวย
นะครับครับวินละครับ
ครับ ใช่จริงๆเหมือนกันเลยครับอยากไปญี่ปุ่นครับผมแล้วก็อยากไปทานอาหารอยากไปเจอแฟนๆอยากไป
อืม อืม จ้ะ
อืม
สัมผัสบรรยากาศที่เคยไปด้วยครับผม
ครับเป็นคนทำกิจกรรมกันเยอะไหมครับทั้งคู่นอกจากทำงานส่วนใหญ่ทำอะไรถ้าถามว่ากิจกรรมที่อยากทำตอนนี้คืออะไรหลังจากเปิดประเทศกันแล้วเนี่ย
เที่ยว
อืมไปเที่ยว
<laughs> เนาะ
<laughs> ครับ
ใช่
ไปเที่ยวเนาะ
ใช่ใช่อยากไปเที่ยวเหมือนกันครับ
ใช่
เพราะเป็นสิ่งที่หลายๆคนโหยหาเพราะไม่ได้ทำเลยอ่ะ
อยากไป
ใช่ใช่ครับหลาย
จริงครับ หายไปเลย
หายไปเลยอ่ะ
จากการใช่
เป็นแบบปีกว่าๆแล้วนะ
หนังที่เล่นคู่กันอย่างเพราะเราคู่กัน The Movie กำลังจะออนในโรงภาพยนตร์ไทยแล้ว
ครับ
ครับ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างจ๊ะ
ดีใจมากๆครับ
<laughs> ในที่สุด
ดีใจมากในที่สุด
<laughs> ในที่สุดก็ได้ออน
ในที่สุด
ใช่เพราะว่าอยากให้แฟนๆชาวไทยได้ดูแล้วอยากแฟนๆญี่ปุ่น่ชาวแฟนๆชาวญี่ปุ่นได้ดูแล้วเห็นเขา
<laughs> ใช
ครับ
happy แล้วก็อยากให้แฟนๆชาวไทยของเราได้แบบ happy กับเขาบ้างตอนนี้ญี่ปุ่นดูไปนานแล้วครับ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
วินล่ะ
ใช่เหมือนกันก็คืออย่างที่บอกในที่สุดก็ <laughs> แฟนๆชาวไทยก็จะได้ดูแล้วครับก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ไปดูกันครับผม
ในที่สุด
ครับผม
feedback ชาวญี่ปุ่นเป็นไงบ้างเพราะเขาได้ดูก่อนแล้ว
โอ้ยดีมากนะดีมาก
โอ้ดีดีดีมากครับชาวญี่ปุ่นดู
ถึงตัวเราเป็นไงบ้าง
ดีมาก
happy มากคือเราก็มีเห็นแบบแค่เห็นในวันที่เข้าโรงวันแรกแล้วเขาแบบต่อ
ครับ
อืม
แถวกันยาว
ใช
โอ
ออกมาห่น้าโรงหนังเพื่อซื้อตั๋วหนังเรานี่เราก็
้
happy มากๆเลยครับ
วิน
ครับ
เดือนหน้าวันเกิดไบรท์
อืม
ครับ
วินเตรียมกดสินค้าแนวไหนใส่ตะกร้าให้ไบรท์เขาบ้างจ๊ะ
โห
เฮ้ยทำจริงยัง
<laughs> ยัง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 
ตื่นเต้น เขาชอบอะไรไบรท์เขาชอบอะไรปกติแล้ว
อะไรดีนะ ตอนนี้คือเขากำลังแต่งบ้านอยู่ครับ
ชอบ อืมอืม
แต่งบ้าน
ถ้าเกิดว่าจะซื้ออะไรให้ก็คงจะเป็นของที่เอาไปใช้งานได้จริง
อืมอืม
ครับเอาไปใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ดี หม้อทอดไฟฟ้า
เดี๋ยว เอออาจจะ
ก็ดีนะ
อะไรอย่างนั้น
ก็ดีนะ
ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย
ตู้เอ้ยตู้เย็นดีตู้เย็นดีขาตู้เย็น
เออเดี๋ยว
ทีวี
<laughs> ทีวี
75 นิ้ว85นิ้ว100นิ้ว
อืมเอาไปเลย
อยากได้โปรเจคเตอร์ใหญ่ๆ
โปรเจคเตอร์เลยเหรอ
โปรเจคเตอร์
ฉันชอบที่เธอก็ขอเขาเลย
เอาเครื่อง
ชอบที่ถ้าเกิ
<laughs> เอาอะไร
ดไทยไม่ได้ก็ขอเลยจ้ะ
ชุดเครื่องเสียง
ชุดเครื่องเสียง
ยังห้อง
เอาระดับนั้นเลยเหรอ
ดูหนังยังไม่มีเครื่องเสียง
ไม่เป็นไรผมเกิดหลังเขาเดี๋ยวผมให้ไปก่อนเลยว่า
ให้ไปก่อน
ให้ไปก่อน
แล้วได้ถึงตาฉันเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดู
เราบินมาเก็บ
<laughs> นะครับ